า้าตงตอนนี้กาหอดอันนี้มาหวายน้ำใสนะหอยน้ำใสตะกินนี้มาทนี่เออได้คนแหละได้คนสบายดีเจริญพรทุกท่านทุกคนมานี่กาเห่ากะมาหอดสวนยางเป็นที่ห่มห้อยอ่ามันด่าตุ้นยาโยมเพินเ่นพาไปเลาะไปเที่ยว เบิงบรรยากาศที่สวยงามอยู่แถวที่ธรรมศาสตร์เพื่อเห็นบรรยากาศไหม่หมในการไปเที่ยวธรรมศาสตร์เนาะสำหรับคลิปนี้นี่จะบบมีสละบันใดแต่จะคลิปนี้จะสร้างมาเพื่อความบันเทิงและก็ความสนุกเฮฮาให้คนที่ไปท่องเที่ยวตนั้นเอาไม่เอาไม่ลืมกดเมื่อกี้ ไม่ได้เอานี่เ่อเนื่อเอเ่อเลยเอาเานี่บออออไบากไไปอันไหนกอะไรจับอนไนกดแล้วได้มันไปแล้ว อามนี่เนาะผ้าคูบามาลินเนาะทำหน้านกไล้นั่งไปล่นกสุดเลยว่าอางมันจะเอาแล้วนะเนื้อฟองกเอาเลยอีกอีสักที่สออ่ามนี่กับผ้าคบาันออกมาลินนาะนกไ้วบุ้นินงทำมาซาทำมาอยิสวนสวทำนาพายาส่วนยางเนาะส่วนเลทองจรงวะ นี่เป็นมือโอกาสดีเนาะได้พาคุบาเพิ่นมาพื้นที่รับแรงนะตอนนี้ <c ười> แต่ผมเคยมาแรงเลยฝากาก้นไล่ก้นตามให้คุบาหน่อยเด้อ <c ười> <c ười> ที่นี่ไห่มันฮอตพันวิวเนาะทิ่นี้เนาะฮอตฮอตพันวิวจ้าขนมขนมซื้อิเมร มาเด้อมาเด้อมาลินน้ำน้ำดิสางเขาทำเมน่างหยาดวะมาเด้อทำน่างหยาดเด้อมาลินน้ำเด้อใส่ลงไปลองเด้อคาบุบามาเที่ยวมาเที่ยวเมืองรับแรงไม่แรงมันไม่แม่มันสูกมัทำม่สองนี่ัับแมาคนไอ่บกนใคเออั้ด้วยใช่ ตอนนี้กําลังยย่งเไปหมดไล้นะ บเรา,าคือคือน้ำอยู่อินเดียพี่ช่างเหอน้ำไม่ยังคงคังเขาตอง <c oughs> เออตอนนี้ไปมาเที่ยวบึงน้ำเนาะงามอยู่เลย

qua tạt đi rồi Ni vợ bát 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 con gì bát quá. Ông bát ui. bát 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 lẽ. bát bát sắp bát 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 nó bỏ bát